รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเที่ยวทั่วไทยไปกับพลังงานทดแทนนะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวทั่วประเทศพร้อมกับสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในทุกสัปดาห์นะฮะโดยในวันนี้นะครับบอกจะพาคุณผู้ชมนะครับไปท่องเที่ยวที่จังหวัดฉะเชิงเทรากับตลาดเก่าร้อยปีแต่ว่ายังไม่ขอบอกว่าเป็นที่ไหนตอนนี้นะครับหมอให้คุณผู้ชมไปตรวจสอบราคาเชื้อเพลิงกันก่อนดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับในระหว่างที่รอเติมน้ำมันนะครับหมอก็มีเคล็ดลับการใช้รถยนต์แบบประหยัดพลังงานมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะครับนั่นก็คือว่าเวลาคุณผู้ชมอยู่ในรถนะครับเราไม่ควรจะเปิดแอร์ทิ้งไว้นะครับเพราะว่าการเปิดแอร์เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยเปลืองน้ำมันถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับรู้อย่างนี้แล้วเราทุกคนคนไทยก็ต้องช่วยกันประหยัดพลังงานตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับไปเที่ยวกับหมอกเลยดีกว่าครับ
สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ของนายหมอก โดยเริ่มต้นพาไปเที่ยวกันที่ตลาดคลองสวนร้อยปี จากนั้นก็ไปหาความรู้ที่โรงเรียนพุทธิรังสีพิบูลกับแกนนำเยาวชนนักรบสิ่งแวดล้อม นักสืบสายน้ำ
เมืองไทยมีสิ่งมหัศจรรย์ที่รอให้ท่านค้นหาอีกมากมาย ทั้งธรรมชาติ ศิลปะวัฒนธรรม ผู้คนที่มีมิตรไมตรี ยิ่งท่องเที่ยว ยิ่งเรียนรู้ ยิ่งรักเมืองไทย ร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทย แล้วท่านได้เดินทางไปสัมผัสความมหัศจรรย์ของเมืองไทยแล้วหรือยังคะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ช่วงเที่ยวหัวใจใหม่ สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และการเดินทางครั้งนี้ของนายหมอกไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ โดยนายหมอกของเราก็เลือกที่จะใช้เส้นทางไปตามทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ กรุงเทพ มีนบุรี ฉะเชิงเทราผ่านขนส่งใหม่แปดริ้ว และใช้เส้นทางฉะเชิงเทราบางปะกง แล้วเลี้ยวขวาตรงสามแยกไฟแดงเข้าคลองสวนขับรถตรงไปประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตร ก็จะถึงที่ตลาดคลองสวนร้อยปีแล้วล่ะครับ ซึ่งใช้ระยะทางทั้งหมดไป เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร
มาถึงช่วงเที่ยวหัวใจใหม่กันแล้วนะฮะคุณผู้ชมวันนี้หมอพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับกับสถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงมากๆของที่นี่นะฮะนั่นก็คือตลาดคลองสวนร้อยปีนะฮะด้านในจะมีอะไรที่น่าสนใจนั้น บอกได้คำเดียวว่าห้ามพลาดเลยนะถ้าพร้อมแล้วไปกับหมอเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้หมอก็พาคุณผู้ชมเข้ามาอยู่ในตลาดคลองสวนร้อยปีนะฮะแต่ก่อนที่จะไปเจอไกด์ของเรานะครับเขาบอกว่าขนมไข่กรอบเจ๊หงร้านนี้เนี่ยดังมากๆเลยฮะต้องขอชิมสวัสดีครับ
เดินเดินได้เดิน
อันนี้ทำเสร็จร้อนๆเลยเหรอครับมีให้ชิมไหมครับ นี่เขามีให้ชิมด้วย นะฮะ อืม อร่อยมากๆ โอ้โหคุณผู้ชมครับ นี่กาแฟโบราณโบราณจริงๆเลยนะฮะเนี่ยและที่นั่งอยู่ข้างๆหมอกนี้นะครับก็คือพี่สมศักดิ์หรือว่าเฮียเม้งนะครับประชาสัมพันธ์ของตลาดคลองสวนร้อยปีนะครับสวัสดีครับเฮียเม้งครับ
สวนร้อยปีครับสวัสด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 ีครับท่าน
เฮียเม้งครับผมขอถามประวัติความเป็นมาของตลาดคลองสวนร้อยปีหน่อยครับว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไงครับ
ได้ครับ ได้ครับได้ครับตลาดของสวนร้อยปีของเรานะฮะเริ่มทำมาตั้งแต่ปีสี่ห้านะฮะมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สมบูรณ์แบบก็ปีสี่หกเป็นต้นไปก็ประมาณระยะเวลาประมาณสิบกว่าปีแล้วฮะตลาดของสวนร้อยปีของเรา
ครับ อือฮึ
เป็นตลาดเก่าโบราณสมัยรัชกาลที่ห้าพอดีคุณท่านปวลิศสุขวัฒน์นะท่านเป็นผู้บริหารที่ตลาดของสวนร้อยปีท่านไปเปิดสารคดีเจอปุ๊บท่านบอกว่าคุณอเนกเป็นคนอื่นแท้ๆทำไมท่านมาพูดถึงอดีตที่สัมผัสได้
อืม อือฮึ
มันเป็นคำกล่าวของตลาดของสวนร้อยปีนะฮะเป็นสโลแกนของที่นี่ก็หมายถึงระยะเวลาผ่านพ้นไป
อืม
เป็นร้อยร้อยปีเราก็ยังมาใช้ชีวิตเดินเล่นตรงนี้ได้เขาก็เริ่มทำมาตั้งแต่ปีสี่ห้าจังหวะปีสี่เจ็ดเราได้รับรางวัลชุมชนพื้นถิ่นดีเด่น
อืม ครับ
จากองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยท่านสุธีอัศวรรณฤทธิ์ท่านเจ้าของตลาดของสวนร้อยปีเป็นผู้รับพระราชทานรางวัลอันนี้
อือฮึ
นะให้แก่ตลาดของสวนร้อยปีได้มีสื่อต่างๆเข้ามาถ่ายทำบันทึกเทปโทรทัศน์กันเป็นจำนวนมาก
ครับ
เพื่อที่จะเผยแผ่ให้กับประชาชนทั่วประเทศได้รับรู้ว่าเรามีตลาดน้ำตรงนี้และอีกอย่างตลาดน้ำของสวนร้อยปีเราตั้งอยู่ตรงตั้งติดอยู่กับริมคลองประเวศบุรีลมนะครับนะฮะเป็นของสมัยรัชกาลที่ห้าเลยนะครับจังหวะเราตลาดของเรายาวที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ก็ว่าได้
อือฮึ อืม ครับ ก็เรียกได้ว่าตลาดคลองสวนร้อยปีนะครับเป็นที่ได้รับความนิยมทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศเลยทีเดียวเดี๋ยวผมรบกวนเฮียเม้งนะครับพาเดินเยี่ยมชมตลาดคลองสวนหน่อย
ครับ ครับครับ ครับ ได้ครับได้ครับ
นะครับว่ามีหน้าตาเป็นยังไง
ได้ครับได้ครับโอเคครับเดี๋ยวเชิญเลยครับเชิญ
โอเคครับไปเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวกาแฟครับ
<laughs> จิบกาแฟมาที่นี่ต้องได้บรรยากาศเป็นกาแฟโบราณจริงๆ นักท่องเที่ยวมาแล้วรับรองได้ต้องจะมาแวะ
ชื่อร้านอะไรนะครับเนี่ย
หลานหลานฮะหลานหลานเบเกอรี่
หลานๆนะครับนี่คุณผู้ชม
ลองทานดูฮะลองทานดูครับอร่อยครับนิ่มทำจากเตาร้อนๆเลย
อืม
ตอนนี้ได้ของติดไม้ติดมือเยอะแยะแล้วผมบอกแล้วมาที่นี่
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับเมื่อกี้พี่เจ้าของร้านหลานๆนะครับเขาก็ให้
ฮะ หลานหลานเบเกอรี่
ขนมมาทานเยอะแยะเลย
<laughs> เขา
<laughs> พูดแต่แป้งนิ่มมากๆเลยนะฮะ
นิ่มฮะเขาทำจากเตาร้อนๆ
อ่า อุ้ยมีกังนำด้วยอันนี้ทำยังไงได้มั่งครับป้า
อ่ะลองลองเดี๋ยวให้ให้ให้เจ๊เยียงกดให้ดูครับกดได้เลยครับ
กดกดนี่ฮะ โอ้โห
อ่า <laughs> อะไรนกหัวจุก
อุ้ยคุณผู้ชมนี่นี
นี่นี่ของขึ้นชื่อ่ ของขึ้นชื่อของจังหวัดฉะเชิงเทราฮะ
นี่
ปลากัดฮะปลากัด
ปลากัดโอ้โหคุณผู้ชมดู
ปลากัดต้องมาที่นี่เลยตลาดของสวนร้อยปีฮะเคยออกนิตยสารมาแล้ว
I'm not sure of what I see. Cupid, don't fuck with me. Are you telling me this is a sign? She's looking in my eyes, I don't see no other guys. Are you telling me this is a sign?
ครับผมก็เมื่อกี้เราก็เดินมานะเฮียเม้งนะเจอร้านค้าเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ครับใช่ เยอะแยะมากมายแล้วเหนื่อยมานั่งพัก
บางร้านก็มีอายุเป็นร้อยปีเลยนะครับผมแล้วก็จะมีจุดนั่งพัก
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ นะฮะ
นะครับก็จะมีตามร้านอาหารอันนี้ก็จะเป็นที่ว่างๆครับผม
อ่าตรงนี้เราก็มานั่งพักได้เป็น ฮะชายคลองฮะ
อืมบรรยากาศสบายๆนะครับผม
สบายฮะ
ติดอยู่นิดนึงครับเฮียเม้งไอ้ที่เขาบอกว่าตลาดคลองสวนตลาดคลองสวนเนี่ย
ครับ
มันคืออะไรครับคลองสวนเนี่ย
ครับสมัยก่อนเรือมันสวนกันไปสวนกันมามันมีคลองเนี่ยก็ถึงจะที่ไปที่มาตลาดคลองสวน
อ๋อ ก็คือแค่
คลองมัน
เรือมันสวนกันไปสวนกันมา
สวนไปสวนกันมาก็เลยที่ไปที่มามันไม่ใช่
ผมนึกว่าติดสวนเยอะ
ไม่ใช่เออบางคนเขาเข้าใจนึกว่าเป็นท้องร่องท้องไร่ท้องนามีสวนมีอะไรนำของมาขายมันไม่ใช่
อ่าฮะ อืม อายุกว่าร้อยปีเนี่ยนะครับผม
ร้อยปีฮะ ครับ
ผมถามนี่ที่นี่อยู่กันกี่เชื้อชาติอะไรยังไงครับ
อ๋อที่นี่เราอยู่กันแบบสามเชื้อชาติมีไทยพุทธ
ครับ ไทยพุทธ
นะที่ที่เราเห็นวัดนะ
อ่ะด้านหลังของเรา
ไทยพุทธ ครับไทยมุสลิมเนี่ยเราเห็นสุเหร่า
อุ้ยติดกันเลยนี่นะฮะ
อ่าฮะไทยเชื้อสายจีนก็มีโรงเจ
อ๋อ
มีศาลเจ้าให้เราได้เห็นอยู่กันแบบกลมกลืน
ครับ อือฮึ
สมัครสมานสามัคคีกันอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน
ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่เข้มแข็งมากๆเลย
ครับครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินกันต่อเลยครับไป
Don't think about it, boy, leave her alone.
โอ้โหคุณผู้ชมครับมีสะพานข้ามคลองด้วย
ครับครับ
อันนี้คือคลองอะไรครับ
คลองนาคราชฮะ
คลองนาคราช
คลองนาคราชฮะ
เป็นจุดเชื่อมต่อกับคลองสวน
ตลาดคลองสวนฝั่งสมุทรปราการแล้วฉะเชิงเทรา
อื
ครับ
มขึ้นมาตรงนี้นี่โอ้โหบรรยากาศดีมากๆเลยนะฮะ
ครับ
Alright, I see Cupid, don't fuck with me. Are you telling me this is a sign? She's looking in my eyes, I don't see no other guys. Are you telling me?
ก็เรียกได้ว่าวันนี้นะครับเฮียเม้งพาหมอกกับคุณผู้ชมนะครับมาเดินตลาดเก่าคลองสวนร้อยปีกันแบบเต็มที่เลยนะครับผมจริงๆคนเยอะช่วงไหนบ้างครับเฮียเม้ง
ครับครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะจะเดินทางมาเที่ยวกันหลากหลายทั่วสารทิศ
อือฮึ อืม ครับ
มากันเยอะแยะรถรถจอดเต็มไปหมดนะฮะมาที่นี่แล้วมันได้บรรยากาศอย่างอย่างร่มรื่นดีมันเป็นบ้านเรือนหลังคามุงสังกะสี
ครับ อืม ครับ
ร่มเย็นดีฮะเดินสบาย
ครับ ก็เรียกได้ว่ามาสัมผัสบรรยากาศแบบโบราณได้ที่นี่เลย
ครับโอเคครับ
นะครับผมแต่ว่าช่วงต่อไปนะฮะช่วงเที่ยวนี้ไม่อร่อยเรายังอยู่กันที่ตลาดเก่าคลองสวนร้อยปีอยู่นะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีอาหารให้รับประทานเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าจะเป็นร้านไหนที่ไหนนั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยกับช่วงเที่ยวนี้มีอร่อยครับ
สวน ครับ มากมายครับ
ช่วงเที่ยวนี้มีอร่อย
มาถึงช่วงเที่ยวนี้มีอร่อยกันแล้วนะฮะคุณผู้ชมหมอกก็ยังอยู่กับเฮียเม้งนะครับที่ตลาดเก่าคลองสวนร้อยปีนะฮะซึ่งที่นี่โอ้โหเมื่อกี้เดินก็มีของกินเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแต่ว่าเฮียเม้งนะครับพาหมอกมาแวะรับประทานอาหารร้านหนึ่งร้านนี้ชื่อว่า
ครับ ใช่ครับ ร้านเจ๊เจงมามีน้ำเจ๊เจงทำเอง
ครับผมเปิดมานานยังครับร้านนี้
เปิดมาตั้งแต่สมัยคุณพ่อเขาสมัยก่อนเขาพายเรือผมเด็กๆพอจำความได้พายเรือขายในคลองเนี่ยฮะ
อืม ครับ
แล้วตอนหลังเขาขึ้นมาขายบนบก
อ
ทุกวันนี้ก็มาขายที่นี่เสาร์อาทิตย์โอ้โหนักท่องเที่ยวไม่ต้องมารอคิวเลยเต็มไปหมดเลยฮะ
ื ม ครับ คนเยอะเลย
คนเยอะครับ
นะครับก็เรียกได้ว่ามีอาหารเยอะแยะมากมายเลย
นะมีเมนูให้เลือกสรรมากมาย
ครับ อือฮึ
นะอาทิเช่นฮะหอยจ้อ
อือฮึ
ที่นี่ก็ขึ้นชื่อ
ครับอู้เห็นเห็นเห็นหอยจ้อเนี่ยผมเห็นหลายร้านมาก
เป็ดพะโล้ฮะ ใช่ใช่มีอะไรนะ
ทำไมเขาถึงขึ้นชื่อครับที่นี่
เพราะว่าที่นี่เขาคือว่าทานไปแล้วมันอร่อย
อืม
อ่าก็ถึงจะขึ้นชื่อ
ครับ
ทานแล้วนักท่องเที่ยวซื้อเป็นของฝากติดไม้ติดมือเวลากลับบ้านเขาไปทานที่บ้านอร่อยเขาก็กลับมาทานที่นี่
อืม ครับ ครับผม
ที่ ร้านครับ
ก็จะมีหอยจ้อม
เป็ดพะโล้นะ
ีเป็ดพะโล้อันนี้เป็นบะหมี่
บะหมี่โฟ
นี่ก็บะหมี่เป็ด
อันนี้อันนี้มีเป็ด
โอ้โหเรียกได้ว่าเมนูเยอะแยะมากมายเลยนะฮะคุณผู้ชม
หลากหลายเลยครับมาที่นี่
ก็เมื่อกี้เดินมาหิวไหมครับเฮียเม้ง
ก็หิวเหมือนกัน
หิวแล้วนะครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวเราชิมฝีมือร้านนี้กันเลยดีกว่านะครับว่าจะอร่อยมากน้อยขนาดไหนอ่ะชิมเลยครับมา
ครับ
อื้อหือคุณผู้ชม
ครับ
บอกได้คำเดียวเลยนะฮะว่าอร่อยทุกอย่างเลยที่สำคัญให้เยอะมาก
ครับอร่อยครับ ครับ
โอ้โหไม่ว่าเป็นหอยจ้อเป็ด
เป็ดพะโล้ครับ
พะโล้ นะครับผมอ่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการนะครับ อยากจะมาเที่ยวที่ตลาดเก่าคลองสวนร้อยปี
ของ ครับ
นะครับผม
เชิญได้เลยครับ
วิธีการเดินทางมามายังไงได้บ้าง
ครับวิธีการเดินทางนะฮะมาจากกรุงเทพก็มาทางด่วนมอเตอร์เวย์พระรามเก้าเห็นป้ายตัวใหญ่ฝังถนน
ครับ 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 อือฮึ
เขียนว่าตลาดของสวนร้อยปีเป็นซุ้มมังกรจีนสวยงามมากเลยนะฮะทางเข้าเลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลย
ครับ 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 มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไหมครับพี่เม้ง
เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้าสอง
ครับ
แปด เจ็ด สอง หก สอง ครับ
ครับ
ผมนะฮะนายสมศักดิ์หรือเฮียเม้งเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์และดูแลที่ตลาดของสวนร้อยปีครับ
ครับ ครับผมถ้ามาไม่ถูกยังไงก็โทรสอบถามเฮียเม้งได้
นะฮะโทรเข้ามาสอบถามผมได้ครับครับ
นะครับผมนอกจากตลาดเก่าคลองสวนแล้วทราบว่ายังมีเรือด้วย
ใช่ครับนะฮะ
อันนี้เป็นยังไงบ้างครับอีกทริปหนึ่ง
มาเที่ยวตลาดของสวนร้อยปีเรามีเรือมาจอดบริการทางด้านท่าเรือสวานิชเพื่อที่จะคอยบริการให้กับนักท่องเที่ยวที่จะล่องเรือไปไหว้พระปิดทอง
ครับ อือฮึ
รอยพระพุทธบาทจำลองที่วัดเทพราชเพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวท่านและครอบครัวนะครับค่าบริการก็ผู้ใหญ่คนละเจ็ดสิบบาทเด็กสามสิบบาทนะฮะเราจะมาบริการเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์
ครับ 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 ครับผมและวันนี้หมอก็ต้องขอขอบคุณเฮียเม้งเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่เป็นไกด์ให้กับเราในวันนี้นะครับขอบคุณคร
ครับได้ครับไม่เป็นไร ครับคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ เอาละครับคุณผู้ชมช่วงนี้ต้องพักกันสักครู่ก่อนนะฮะช่วงต่อไปช่วงเที่ยวนี้มีสาระหมอกจะพาคุณผู้ชมไปพบกับน้องๆเยาวชนที่เพิ่งได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวปีล่าสุดแต่ว่าจะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวไปต่อกันเลยกับช่วงเที่ยวนี้มีสาระครับ
ใครที่เคยมาจังหวัดระยองนะคะแล้วผ่านตรงหลักกิโลเมตรที่ สามสิบ หากมองจากริมถนนแล้วนะคะจะเห็นภูเขาหัวโล้นอยู่ลูกนึงค่ะเจ๊จ๋าเขาบอกไว้เลยนะคะว่าวันนี้ภูเขาหัวโล้นลูกนี้กำลังจะเปลี่ยนไปค่ะ
ผมเกิดที่นี่ผมโตที่นี่ผมเป็นเขาลูกเนี้ยหัวโล้นตั้งแต่เด็กๆผมเป็นผู้ใหญ่ที่นี่ผมก็ รู้สึกว่าหวงแหนป่าชวนชาวบ้านมาปลูกป่าคนละต้นสองต้นหวังว่าตรงนี้จะเป็นแหล่งเป็นป่าชุมชนของพื้นที่ของเราครับ
ตอนนี้เราทำมาสิบกว่าปีแล้วนะครับเห็นไปครับว่าป่าไม้เราตอนนี้ได้โตขึ้นดีกว่าเก่ามากมายเลยครับอากาศก็ดีขึ้นเรามีต้นไม้นะครับมีสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นนะครับนี่เลยครับคือสิ่งที่ดีของการปลูกป่าครับ
จากกล้าไม้ต้นเล็กๆแค่นี้นะคะที่ชาวบ้านเขาร่วมกันลงมือปลูกเอาไว้วันนี้ค่ะเขาจอมแหกของพวกเขาไม่ต้องกลายเป็นภูเขาหัวโล้นอีกต่อไปแล้วค่ะ
เพราะสิ่งแวดล้อมอยู่รอบตัวเราจึงไม่ยากที่วันนี้เราจะช่วยกันดูแลร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆจากกลุ่มปตท.
ผมอยากรู้ว่าราคาน้ำมันเขาคิดกันยังไงอะครับ
ค่า เอ พี คืออะไรอะคะ
ทุกคำถามและความเคลื่อนไหวด้านพลังงาน ติดตามชมได้ในรายการพลังงานเพื่อชีวิต รายการที่จะทำให้เรื่องพลังงานใกล้ชิดกับชีวิตของเรามากขึ้น ยืนยันได้ด้วยรางวัล Thailand Energy Award สองพันสิบสอง สุดยอดรางวัลด้านพลังงานไทยระดับสากล พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลาประมาณ สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาที
สนับสนุนโดย ปอตอท พลังที่ยั่งยืน
ช่วงเที่ยวนี้มีสาระสนับสนุนรายการโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน จากตลาดคลองสวนร้อยปีเราจะไปต่อกันเลยที่โรงเรียนพุทธิรังสีพิบูลกับแกนนำเยาวชนนักรบสิ่งแวดล้อมนักสืบสายน้ำโดยวิ่งย้อนมาทางอำเภอบ้านโพเพียงสิบสี่กิโลเมตรก็ถึงแล้วครับ
มาถึงช่วงเที่ยวนี้มีสาระกันแล้วนะฮะคุณผู้ชมวันนี้หมอกพาคุณผู้ชมมาพบกับน้องๆกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งพวกเขามีการรวมตัวร่วมกันอนุรักษ์พื้นที่นะฮะจนทำให้พวกเขาได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับซึ่งนี่ก็คือรางวัลที่น้องๆเขาได้รับแต่ว่าน้องๆกลุ่มนี้เขามีชื่อว่าอะไรไปพบพวกเขากันเลยครับ และตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมหมอก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับน้องๆกลุ่มนี้แล้วครับผมสวัสดีครับน้องๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าชื่อกลุ่มมีชื่อว่าอะไรครับ
แกนนำเยาวชนนักรบสิ่งแวดล้อมนักสืบสายน้ำครับ
โอ้โหชื่อเท่มากๆเลยนะครับผมอ่ะขอตัวแทนกลุ่มหนึ่งคนครับ
ผมครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนัทครับ
น้องนัทนะครับผมอ่ะต้องถามน้องนัทนิดนึงนะครับว่าในกลุ่มเนี่ยมีการรวมตัวของกลุ่มได้ยังไงบ้างครับ
ครับผม ครับการรวมตัวของกลุ่มเรานะครับ ก็คือว่า
อืม
เราจะมีค่ายครับค่ายสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนนะครับ
อืมครับ
เราก็จะคัดสรรเด็กนักเรียนภายในโรงเรียนนะครับ เพื่อมาเป็นแกนนำหลักในการทำงานของพวกเราครับ
อืม อืมเกี่ยวกับการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวด สิ่งแวดล้อมครับ
อ่ะต้องถามนิดนึงนะครับก่อนที่จะมีการรวมตัวเนี่ยในพื้นที่เนี่ยเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาครับ
ครับในพื้นที่ของเรานะครับ แต่เดิมเป็นพื้นที่เกษตรกรรมเกษตรกรรมนะครับแต่ณปัจจุบันนะครับได้มีโรงงานอุตสาหกรรมก่อตั้งขึ้นเป็นจำนวนมาก
ครับ อืม
จึงทำให้เกิด มีการปล่อยน้ำเสียลงในคลองอะไรครับ
อืมแสดงว่าพื้นที่เริ่มเปลี่ยนแล้ว
ใช่พื้นที่เริ่มเปลี่ยน
อย่างเห็นได้ชัดเลย
ครับผม
ใช่ค่ะ
ก็เลยมีการรวมตัวกันขึ้นมานะครับกิจกรรมแรกๆที่น้องๆทำเนี่ยเริ่มเมื่อปีพศอะไรนะครับ
ใช่
ปีสองพันห้าร้อย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็คือว่าเราได้ก่อตั้งโครงการนะครับ
อืม
แต่เราได้ได้ลงพื้นที่กับชุมชนในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ครับ
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้ากิจกรรมแรกๆที่ร่วมกับชุมชนเนี่ยคือกิจกรรมอะไรครับ
ครับผม กิจกรรมเฝ้าระวังตรวจสอบแม่น้ำคูคลอง
อืมก็คือจะมีเยาวชนนี่แสดงว่ามีกันมาหลายรุ่นแล้วใช่ไหม
ครับผม
ใช่ค่ะ
นี่คือรุ่นที่เท่าไหร่ครับ
ก็จะเป็นพี่ปาก็จะเป็นรุ่นที่รุ่นที่
รุ่นสามค่ะ
รุ่นสาม
สามครับ
ค่ะต่อจากรุ่นพี่เหมือนกันค่ะมาเป็น
ครับ
ครับ
ประธานรุ่นที่สามค่ะ
ครับแล้วก็มาน้องนัทรุ่นที่สี่
ครับ ไม่
ค่ะ
คือของผมก็จะเป็นรุ่นที่ห้าครับรุ่นที่สี่ตอนนี้ศึกษาอยู่ในระดับมหาลัย
อ๋อ ครับ อืมก็เป็นรุ่นที่ห้า
ครับ
นะครับผมกิจกรรมหลักๆเลยนะครับของกลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับในปัจจุบัน
กิจกรรมของเราหลักๆนะครับ ก็จะมีการตรวจสอบคุณภาพน้ำนะครับ แล้วก็จะมี
อืม
การปลูกป่าสร้างจิตสำนึกอะครับ
อืมอ่ะงั้นเดี๋ยวน้องๆพาพี่ไปลงพื้นที่หน่อยได้ไหมว่า แนวทางการอนุรักษ์ของเยาวชนกลุ่มนี้เนี่ยมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับผมพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับอ่ะงั้นไปกันเลยครับเอ้ยอย่าถามนิดนึงมีประกาศไหม
มีค่ะแปดริ้ว
เฮ้ยจริงเหรอโอ้โหเซ็งก่อนที่เราจะไปดูกิจกรรมอื่นๆนะครับภายในศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยที่เห็นอยู่ข้างหน้าของเรานี่คืออะไรครับน้องนัท
อันนี้ก็คือการทำลูกบอลชีวภาพหรือก็หรืออย่างก็คือ อี เอ็ม บอลนั่นเองครับ
อ๋อ อี เอ็ม บอล อี เอ็ม บอลนี่คือ อี เอ็ม บอลใช่ไหมครับช่วยในเรื่องของอะไรครับ
ครับผม ก็คือว่าช่วงในช่วยในเรื่องในบำบัดน้ำเสียอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมมันช่วยยังไงอะครับ
ก็โยนลงไปในน้ำครับ
อ่ะฮะแล้วทำให้น้ำ
เออไอ้ลูกบอลอันนี้ครับมันก็จะมีปฏิกิริยาแบบว่า ในนี้มันก็จะมีแบบพวกสารอาหาร อย่างเช่น มีน้ำหมักชีวภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าน้ำหมักชีวภาพก็คือที่เราเห็นอยู่นี้
ครับผม
นะครับผมแล้วก็กากน้ำตาล
ครับผม
อันนี้คืออะไรครับ
ดินร่วนครับ อันนี้ก็จะเป็นแกบ
อ่าฮะ
อันนี้ก็จะเป็นลำครับลำตัวนี้ก็จะแบบว่าไปเป็นเหมือนว่าอาหารให้กับเจ้าจุลินทรีย์ที่อยู่ในน้ำหมักชีวภาพครับ
ครับ อ๋อ ครับ อืมก็คือไปช่วยให้น้ำมีออกซิเจนดีขึ้นอ๋ออันนี้คือสอนทำด้วย
ครับผม
ใช่ไหมครับแล้วไปใช้จริงๆด้วย
ครับผม
นะครับก็ถ้าเกิดว่ามีคนอยากจะมาเรียนรู้เราก็มีสูตรให้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือวิธีการทำอย่างง่ายๆคุณผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับซึ่งเป็นคลองที่น้องๆได้ดูแล
ครับผม
นะครับต้องถามนิดนึงครับเรามีการดูแลลำคลองสายนี้ยังไงบ้าง
การดูแลลำคลองสายนี้นะครับ เราก็จะช่วยกันเก็บขยะ แล้วก็ช่วยกันบำบัดโดยการปา อี เอ็ม บอลที่เราทำกันนะครับ
อืมเอ๊ะต้องถามนิดนึงอย่างอย่างเงี้ยเรามีการตรวจสอบน้ำกันบ่อยมากน้อยขนาดไหนครับน้องนัท
ก็การตรวจสอบคุณภาพน้ำนะครับเราก็จะตรวจอย่างน้อยเดือนละสองครั้ง
ครับ
ใช่ครับ เดือนละสองครั้งครับ
อืม
เราจะตรวจกันเป็นประจำทุกเดือนครับ
วิธีการตรวจสอบทำยังไงครับ
ก็การตรวจสอบของเรานะครับ เราก็จะตรวจผิวน้ำกลางน้ำแล้วก็
ก็ที่เราเห็นเนี่ยผิวน้ำ
ใต้น้ำครับ
กลางน้ำใต้น้ำ
ครับผมใต้น้ำก็คือว่าจะเป็นด้านล่างที่แบบว่า
อืม
เราจะดูว่าออกซิเจนใต้น้ำนี่มีเยอะเท่าไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื มและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังของหมอกกับน้องๆนี้นะครับก็คือคลองลาดขวางนะครับซึ่งเป็นคลองที่มีจุดเชื่อมต่อกับ
แม่น้ำบางปะกงครับ
แม่น้ำบางปะกงนะครับซึ่งที่ในช่วงต้นนะฮะที่น้องๆบอกว่าแม่น้ำสายนี้แหละที่มันเคยเน่าเสีย
ครับผม ใช่ครับ
นะครับผมหลังจากที่กลุ่มน้องๆเนี่ยได้มาฟื้นฟูตั้งแต่ปี สี่เก้า เรียกได้ว่ามีกลุ่มเยาวชนเนี่ยหลายรุ่นเลยทีเดียว
ครับผม
ปัจจุบันคลองสายนี้เป็นยังไงบ้าง
คลองสายนี้ก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น แล้วก็ได้ทำให้ว่ามีชุมชนรอบข้างที่อยู่ติดแม่น้ำครับ
อืม
ได้ติดแม่น้ำลำคลองในสนใจมากขึ้นครับ ช่วยกันอนุรักษ์ครับให้มันอยู่กับเรานานๆครับ
อืม ก็คือปัจจุบันเนี่ยคนที่อยู่รอบๆคลองก็คือให้ความสนใจในการร่วมกันอนุรักษ์กันมากขึ้น
ครับผม
ครับ
ถามน้องต้นบ้างดีกว่าว่าปัจจุบันเนี่ยคนในชุมชนให้ความร่วมมือในการอนุรักษ์อะไรบ้างครับ
ครับ ก็อย่างเช่นคนที่อยู่ริมคลองนะครับ ก็จะไม่ทิ้งขยะลงคลองครับ จากที่เคยทิ้งแล้วทำให้น้ำเน่าเนี่ย เห็นว่าน้ำเน่าแล้วก็เลยเริ่มช่วยๆกันเนี่ยไม่ทิ้งขยะลงคลอง แล้วก็อย่างเช่นเอ่อวัชพืชริมคลองเนี่ยก็ช่วยกันตัดครับ
อือฮึ อือฮึ
ก็เลยเป็นการพัฒนาไปด้วย เอาน้ำเสียไปด้วยครับ
อืม ก็เรียกว่าสายน้ำผืนนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
นะครับจนทำให้น้องๆกลุ่มนี้นะครับได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่
สิบสี่
สิบสี่ครับ
สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าได้ประเภท
ครับผม เยอะ
กลุ่มเยาวชนครับ
กลุ่มเยาวชนนะครับผมและนี่ก็คือรางวัลลูกโลกสีเขียวประเภทเยาวชนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครั้งที่ สิบสี่ กับน้องๆกลุ่ม
แกนนำเยาวชนนักรบสิ่งแวดล้อมนักสืบสายน้ำครับ
แกนนำเยาวชนนักรบสิ่งแวดล้อมนักสืบสายน้ำครับ
ครับผมและวันนี้นะครับหมอก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนเป็นอย่างสูงเลยที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับทริปท่องเที่ยวที่จังหวัดฉะเชิงเทราของเราในวันนี้กับตลาดเก่าคลองสวนร้อยปีนะครับบอกได้คำเดียวว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่ามีความคลาสสิกมากๆเลยถ้าช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะฮะคุณผู้ชมมีเวลาว่างแนะนำเลยครับตลาดเก่าคลองสวนร้อยปีเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คุณผู้ชมอยากไปเที่ยวอย่างแน่นอนและสำหรับทริปนี้นะครับหมอกเดินทางใช้ระยะทางเท่าไหร่สามารถตรวจสอบได้เลยครับ
สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ของนายหมอก โดยเริ่มต้นพาไปเที่ยวกันที่ตลาดคลองสวนร้อยปี จากนั้นก็ไปหาความรู้ที่โรงเรียนพุทธิรังสีพิบูลกับแกนนำเยาวชนนักรบสิ่งแวดล้อม นักสืบสายน้ำ รวมระยะในการเดินทางทั้งหมด โดยเดินทางไป เจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร ใช้น้ำมันไปเพียง แปด ลิตรเท่านั้นเองครับ
มาถึงช่วงคำถามประจำสัปดาห์กันแล้วนะครับผมคำถามมีอยู่ว่าช่วงเที่ยวนี้มีสาระนะครับที่หมอกพาคุณผู้ชมไปพบกับน้องๆกลุ่มเยาวชนนักอนุรักษ์อยากถามคุณผู้ชมว่าน้องๆกลุ่มนี้มีชื่อกลุ่มว่าอะไรใครที่ทราบคำตอบแล้วก็รีบส่งคำตอบกันเข้ามาได้เลยนะเสื้อสวยๆแบบนี้รอคุณผู้ชมอยู่ครับ ส่วนเฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วพร้อมกับรายชื่อผู้โชคดีก็ขึ้นให้ตรงนี้แล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับยังไงพวกเราคนไทยสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ สุดยอดเลยอ่ะอย่างนี้โยนสักสองลูกพอเนาะ
ครับผม
อ่า อ่าอีกลูกนึง
จ๋ำ
นี่ ลูกอย่างเงี้ยเล็กเอาลูกนี้ดีกว่า เอาโยน เอา อี เอ็ม บอลโยน เขาก็เป็นเทคนิคการปลูก
ครับ
ครับผม
โดยเฉพาะเลย
ครับผม
ครับผม
นะครับผมอ่ะ แล้วนี่ไปแย่งช้างกินหรือเปล่า
<laughs>
อันนี้เอ่อของรองนะฮะของหลักผมว่าเจ๊น่าจะอันนี้แหละ
อ่าไอ้นี้ไอ้นี้ไอ้นี้ลืมแนะนำไป
อ่าดูแล้ว <laughs> ดูแล้ว
อันนี้เป็นสินค้าขายดีที่สุดของในตลาดคลองสวนร้อยปี
อะไรครับ
นักท่องเที่ยวน้ำเต้าปูปลา
อ๋อไม่คืออันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมาฝึกนะครับวิธีการทำฟาร์มปูฟาร์มปลานะฮะ
<laughs>